คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตการเปลี่ยนแปลงในโหมด Go Battle League ซีซั่นที่ 10 นะครับ ก่อนที่จะรับชมเนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Pokemon Go ทุกคนนะครับ อยู่กับผมโตริโนต้ากันอีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงในโหมด Go Battle League ในซีซั่นที่ 10 นะครับ โดยผมจะคัดเฉพาะข้อมูลที่สำคัญเพื่อเอามาแจ้งให้กับเพื่อนๆทราบ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆคนไหนอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมที่ลึกยิ่งกว่านี้ ผมได้ทำการแนบลิงก์ข้อมูลที่ใช้อ้างอิงไว้ที่ใต้คลิป เพื่อให้เพื่อนๆที่สนใจเข้าไปอ่านแล้วนะครับเอาละครับ ตอนนี้คิดว่าเพื่อนๆคงจะพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มกันที่ไทม์ไลน์ของ Go Battle League ซีซั่นที่ 10 กันก่อนนะครับ โดยจะเริ่มขึ้นในวันที่ 30 พฤศจิกายน 2564 เวลาตี 4 และจะสิ้นสุดในวันที่ 1 มีนาคม 2565 เวลาตี 4 ครับ โดยในซีซั่นนี้จะมีโหมดการแข่งขันเพิ่มเติมเข้ามาให้ร่วมสนุกกันก็คือ การแข่งขันฉลองวันหยุดที่จะมีเป็นประจำในช่วงกลางเดือนธันวา การแข่งขันแห่งรักที่จะจำกัดเฉพาะโปเกมอนที่มีสีแดงและมี CP ไม่เกิน 1,500 การแข่งขันชินโอที่จะให้ใช้ได้เฉพาะโปเกมอนจากภูมิภาคชินโอที่มี CP ไม่เกิน 1,500 และการแข่งขันโจโตที่จะให้ใช้เฉพาะโปเกมอนจากภูมิภาคโจโตที่มี CP ไม่เกิน 1,500 เช่นกันครับ ต่อไปมาดูรางวัลประจำซีซั่นที่ 10 กันนะครับ โดยถ้าหากเทรนเนอร์คนไหนสามารถไต่ rank ขึ้นมาถึง rank 19 จะได้ไอเทม TM ท่าช้าชั้นเลิศ และเมื่อจบซีซั่นจะได้ TM ท่าเร็วชั้นเลิศตามหลังมาอีกทีครับ ส่วนถ้าใครมาถึง rank ที่ 20 ถ้าหากชนะ 3 ใน 5 ครั้งต่อ 1 เซต จะมีโอกาสสุ่มเจอกับบอสระดับ 5 ดาวของช่วงเวลานั้นๆ และถ้าหากไปถึง rank หัวกะทิ จะได้รับไอเทมถุงมือของเฟอร์เดอรี่ ซึ่งเป็นตัวโกงของโปเกมอนภาค XYZ ครับ โดยหลังจาก rank หัวกะทิก็จะเป็น rank ผ่านศึก ก็จะได้รับไอเทมรองเท้าของเฟอร์เดอรี่ rank ผู้เชี่ยวชาญจะได้รับไอเทมกางเกงขายาวของเฟอร์เดอรี่ และสุดท้าย rank ตำนานก็จะได้รับไอเทมแจ็คเก็ตของเฟอร์เดอรี่เป็นไอเทมสุดท้ายพร้อมกับท่า pose สุดเท่ครับ ทีนี้มาต่อกันที่เรื่องของการเปลี่ยนแปลงท่าโจมตีประจำซีซั่นที่ 10 ก็จะมีอยู่ 3 ท่าด้วยกันก็คือท่าเร็วปัดจะถูกลดพลังโจมตีลงครับ ท่าช้าสุสานกำแพงศิลาเมื่อใช้ไปแล้วจะลดพลังโจมตีของโปเกมอนฝั่งตรงข้าม และท่าชาร์จเสียงฮัมของแมลงจะมีความรุนแรงเพิ่มขึ้นครับ ในส่วนของโปเกมอนที่สามารถเรียนรู้ท่าโจมตีใหม่ ก็จะประกอบด้วยดอนแฟนจะสามารถเรียนรู้ท่าชาร์จทิ้งตัวทับได้ โยรุโนสุกุจะสามารถเรียนรู้ท่าชาร์จ Shadow Ball ได้ ออกตัสจะสามารถเรียนรู้ท่าเร็ว Lock On ได้ มัคคาโก้จะสามารถเรียนท่าเร็วเผาให้เป็นเถ้าถ่าน และท่าชาร์จสุสานกำแพงศิลาได้ รวมไปถึงอุซกกี้ โคโดล่า บอสโกโดล่า และนินดอลจะสามารถเรียนท่าชาร์จสุสานกำแพงศิลาได้เช่นกันครับ ก็หมดเท่านี้แล้วนะครับสำหรับข้อมูลสำคัญสำคัญที่ผมคัดมาให้กับเพื่อนๆได้ชมกัน โดยในซีซั่นนี้รู้สึกได้เลยว่าโยรุโนสุกุจะน่าเล่นขึ้นเยอะเลยครับ ซึ่งผมหวังว่าในซีซั่นนี้จะเป็นซีซั่นที่ดีสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ